มาดูรีวิวนะครับ ซี เอฟ สองร้อยห้าสิบ นะครับ โมโชคหน้าหลังแบบปรับได้นะครับ เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นี่นะครับ แบบปรับได้นะครับ นี่ข้างหลังก็เซตมาให้เรียบร้อยนะครับ ปรับได้เหมือนกัน อ่า ไม่เห็น อ่ะ ลองกดดูนะครับ
Message.
นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองปรับดูนะครับ จะเอาหนืดเอาอะไรนะครับ เอาออก เอารถออกมาก่อนเป็นปรับยาก อืม นี่นะครับ มาปรับ rebound ดู ขันเข้าไปสุดเลยนะครับ ปิดเลย อ่า ลองกดดู อ่า กดเข้าไปอีก อ่า ดูนะครับ นี่ rebound หนักนะครับ ใครชอบสไตล์แบบไหนก็ไปปรับเองนะครับ อ่า นี้เราจะเซตแบบกลางๆให้ลูกค้านะครับ อ่า ปรับ ปรับ ปรับออก คลายออกก่อน คลายออกสัก สาม กิก เมื่อกี้นี้ไม่มี rebound เลยนะครับ ก่อนปรับนะครับ ปรับแล้วหนัก ต้องคลายออกครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ Enduro เบรก ข้างหน้า ข้างหน้าไม่ได้เอาไขควงมานะครับ แต่ แต่ปรับไว้แล้วนะครับ สำหรับคนน้ำหนัก แปดสิบกิโล อ่า ถ้าไม่ชอบยังไงก็ไปปรับเองนะครับ สตาร์ทดูหน่อย สตาร์ทดูหน่อย นี่ก่อน remap ก่อนใส่ cam นะครับ น่าจะใส่ กล่องสามร้อยมา อาวิทดู อันนี้หัวเขาเร่งหายหายหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูหลัง remap กับใส่แคมนะครับ โอเคนะครับ วันจันทร์ มาดูรีวิวนะครับ